น้องมีค็อกเทลไหมอ่ะ
มีค่ะ
พี่นาคาราดาเดี๋ยวลงมาดื่มนะคะโต๊ะนั้นนะ มีไหมคะ
มีนะ แล้ว
โอเค one glass นะคะ ทำไมทำหน้าบูดอย่างนั้นเป็นพนักงานน่ะ เป็นกูกูไล่ออกตั้งแต่วันแรกละ
เอาค็อกเทลอะไรเหรอคะ
พี่นาคาราดาไงคะ
ที่น่า
yes เนาะเขาทำหรือยังคะ งั้นเปลี่ยนไปให้เขาเปลี่ยนพี่เป็นเอ่อโมจิโต้ค่ะ
โมจิโต้
พี่สั่งน้องไปรอบแรกน้องไม่ได้ยินเหรอคะ
พอดีต้องออเดอร์ใหม่ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นคนออเดอร์
อ๋อโอเคงั้นขอเปลี่ยนเป็นโมจิโต้นะคะ ทุกคนได้ยินเหมือนที่เพชรทุกคนได้ยินเหมือนที่เพชรได้ยินไหมคะเพชรสั่งตั้งแต่จะขึ้นไป check out แล้ว เราก็แค่อยากให้เขาทำงานแบบเลอค่ายิ้มสดใส ถ้าทะเลาะกับผัวก็ไม่ต้องมาทำงานค่ะ แม่อย่าวีน อดีตมือหนึ่ง อดีตมือหนึ่ง reception ต้องเป๊ะใช่ดิฉันเคยเป็น reception มาก่อนดิฉันเคยทำงานบริการ นะคะ หนึ่งคุณหน้าบูดนี่ไม่ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเด้งมาห้าร้อยคะแนนคะ เพชรจะได้ให้ติปน้องเขาเพราะเพชรรู้สึกว่าเพชรวีนเขาเกินไป ใครเด้งมาห้าร้อยคะแนนคะโดยที่ไม่ได้ร้องขอ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นเลข อ๋อขอบคุณนะลูกแม่ขอให้เด็กพนักงานคนเมื่อกี้ร้อยหนึ่งนะลูกเพราะว่าแม่วีนเขาไปเยอะแม่ดูเหมือนเขาไม่ค่อย joy กับอาชีพเท่าไหร่ แม่ต้องสอนเขา น้องให้น้องผู้หญิงเสื้อแดงมาเก็บได้ไหมได้ได้ ร้อยหกสิบ พี่ให้น้องร้อยหนึ่งพี่ขอโทษที่พูดจาแรงเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
ทำงานให้มีความสุขนะลูกยิ้มแย้มแจ่มใสจะได้ดูน่ารักเพราะเวลาอยู่หน้าบูดหน้างอยมันดูดูไม่ไม่เป็นมิตรกับลูกค้าเข้าใจไหมคะ take care ค่ะทำงานให้มีความสุขมีรอยยิ้มค่ะ